ผมเคยเจอเหตุการณ์น้ำท่วมนะสมัยที่อยู่บางบัวทอง ตอนนั้นเนี่ยน้ำมันมาได้ข่าว นะฮะ ว่าน้ำมาจากทางเหนือผ่านมาทางอยุธยา จะเข้าถึงอยุธยาแล้ว ในหมู่บ้านเราเนี่ยคนก็ไม่สนใจนะครับ ก็ปรากฏว่าภรรยา เธอก็ได้ข่าวก็เลยกั้น นะเอาเอาอิฐมากั้นหน้าบ้านเอาไว้เพราะว่าที่บ้านเป็นร้านขายของ คนมาเห็นแล้วก็ก็บอกว่ากระต่ายตื่นตูม <laughs> ทีนี้ เวลาน้ำมันมานะครับ วันที่มันมามันมาเร็วมาก นะฮะบ้านเรานี่ อยู่ได้สบายเพราะว่าน้ำเข้าไม่ได้ แต่บ้านหลังอื่นเนี่ยน้ำเข้าไปในบ้านเลย นะ อันนี้ใครจะว่ากระต่ายตื่นตูมยังไงก็เหอะแต่ว่าถ้าเผื่อเราระวังป้องกันแล้วก็ฟังข่าวสาร อยู่เสมอมันก็เป็นประโยชน์ส่วนหนึ่งนะครับที่จะทำให้เรานั้นสามารถที่จะพ้นจาก ภัยธรรมชาติอย่างนี้ได้ พูดถึงภัยธรรมชาติ ก็ อดเป็นห่วง นักเรียนนักศึกษาไม่ได้นะครับที่ต้องหยุดเรียน ยังไงก็ตามถ้า มีโอกาสช่วยทางบ้านก็ช่วยไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปเรียนหนังสือกันทีหลังก็ได้นะครับ ทุกวันนี้เขามีการพูดคุยกันนะครับว่าคนที่เรียน เยอะๆนะฮะเรียกว่ารู้ไปหมดรู้เหมือนเป็ดเนี่ย เอาเข้าจริงแล้ววิชาความรู้ที่เราร่ำเรียนมา ไม่ได้ใช้ในหน้าที่การงาน มันเป็นส่วนประกอบเฉยๆ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นะครับคนในยุคนี้ ใช้เวลาทำมาหากินให้เป็นประโยชน์จะดีกว่านะครับคือศึกษาวิชาความรู้ที่ตัวเองสนใจ แล้วก็เรียนให้รู้จริงไปเลยแล้วก็ทำการทำงานในนั้นให้ประสบความสำเร็จ ส่วนวิชาความรู้อย่างอื่นนะครับที่จะอยู่ในสังคมได้เนี่ยทุกวันนี้มันเรียนได้ง่ายนะครับเพราะว่าเรามีระบบโซเชียล เปิด YouTube เปิด Facebook เปิดอะไรนี่มีหมดเลยฮะดูอยากรู้เรื่องอะไรก็เปิดดูเรื่องนั้น ก็จะไม่ตกข่าวแล้วก็ทำให้เป็นคนเนี่ยไม่เสียเวลาไม่เสียเวลาเยอะนะครับ ทีนี้ทางมหาวิทยาลัยทางสถาบันการศึกษาก็จะต้องสร้างหลักสูตรสั้นๆมาเพื่อให้ผู้คนเนี่ยได้เรียนรู้นะครับไม่ว่าจะเป็นการ เรียนออนไซต์เรียนออนไซต์เรียนออนไลน์ก็แล้วแต่ นะอันนี้ก็เป็นหน้าที่ที่จะต้องมีการปรับปรุงกันต่อไป โลก คือมนุษย์ ก็ดี โลกคือหมู่สัตว์หรือมนุษย์โลกคือโลกที่เราเห็นกันอยู่นี่ก็ดี ล้วนแล้วแต่จะต้องเปลี่ยนแปลงไปตามกาลตามสมัยนะครับไม่คงที่ โลกของเราเนี่ยเห็นใหญ่ๆอย่างเงี้ยในที่สุดก็ต้องแตกทำลาย นะครับแล้วก็รวมตัวกันใหม่ นะ ในระบบสุริยะจักรวาลเนี่ยมี ดวงดาวเยอะแยะ แต่ว่ามีโลกที่ มนุษย์สามารถ อาศัยอยู่ได้เนี่ยเพียงแห่งเดียวเท่านั้น ทีนี้มันก็มีการแตกทำลายไป แล้วก็มีการ รวมตัวกันเกิดขึ้นเป็นโลกใหม่ก็มีสิ่งมีชีวิต มีมนุษย์มาอาศัยอยู่ก็วนเวียนไปวนเวียนมาอย่างนี้แหละครับ เหมือนกับชีวิตของคนเรา ที่มีการเกิดแก่เจ็บตายแล้วก็เกิดใหม่แล้วก็แก่แล้วก็เจ็บแล้วก็ตายนะฮะ ไม่มีวันจบสิ้น ที่มันจบสิ้นไม่ได้ก็เพราะว่า คนเรานั้นเนี่ยยังจะต้อง เสวยวิบากคือผลของกรรมที่ตัวเองจะต้องกระทำอยู่นะทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดี กรรมดีก็มีความสุขไปส่วนกรรมไม่ดีนั้นก็ได้รับความทุกข์ทรมานไป และผลแห่งกรรมไม่ดีนี่เองครับที่จะต้องไปกระทบต่อ ในเวลาที่สิ้นชีวิตไปนะครับในเวลาที่สิ้นชีวิตเนี่ยร่างกายกายหยาบไม่ได้ตาย ร่างกายกายหยาบเนี่ย ถูกเผาถูกฝังละลายไปกับโลกอยู่กับโลกต่อไป แต่ว่าใจเรา ไม่ได้ตายไปด้วยนะครับฝังไม่ได้ก็จะต้องไปหาที่เกิดใหม่หาที่ จุตินะฮะ ในการไปเกิดนั้นเนี่ยก็บอกว่าถ้าเกิดว่า จิตใจของเราเป็นคนที่เป็นจิตเป็นกุศลก็ไปเกิดในที่สุคติภูมิ สุคติภูมิก็นับไปตั้งแต่มนุษย์นะครับ แล้วก็ สวรรค์ทั้งหกชั้นพรหมยี่สิบชั้น นี่เป็นอย่างนี้สุคติภูมิ ส่วนทุคติภูมิก็คือ ภูมิที่ไม่น่าอยู่ที่มีความทุกข์ก็นับไปตั้งแต่สัตว์เดรัจฉาน เปรตอสุรกายสัตว์นรก คนที่จะไปเกิดในภพภูมิต่างๆก็แยกกันออกไปได้อย่างเช่น ผู้ที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์ได้นี่ก็ต้องมีคุณธรรมหลักสองอย่างคือหิริความละอายต่อบาป ไม่ทำบาป โอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาป ความหิริความหิริความละอายแก่ใจโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาป คุณธรรมสองอย่างจะทำให้มนุษย์เนี่ย ได้ไปเกิดในสวรรค์นะเพราะทำความดี ส่วนคุณธรรมอีกอย่างนึงก็คือเป็นผู้ที่ ทรงสมาธิ จิตเป็นสมาธิ มีปิติเป็นที่อาศัย ก็จะไปเกิดในชั้นพรหมตามความละเอียดของพรหมแต่ละชั้นแต่ละชั้นจนกระทั่งถึงชั้นที่ ยี่สิบและแบ่งเป็นสองส่วนคือเป็นรูปพรหม ส่วนหนึ่งนะครับ สิบหกชั้นแล้วก็มีอรูปพรหมอีกสี่ชั้น แต่มีพิเศษอยู่นะครับ ในพรหมชั้นที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เนี่ย จะเป็นสุทธาวาสพรหม จะเป็นที่อยู่ของ พระอริยบุคคลชั้นอนาคามี พระอริยบุคคลชั้นอนาคามีนี่ท่านจะไม่กลับลงมาเกิดในโลกมนุษย์อีกนะครับ จะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ แล้วก็เข้านิพพานไปเลย เหนือจาก ภูมิทั้ง สามสิบเอ็ด ภูมิก็คือ นิพพานภูมิ จะไม่เรียกว่าเป็นภูมินะครับ เป็นการที่มันไม่มีที่เกิดอีกต่อไปแล้ว นั่นแหละคือสิ่งที่พระอรหันต์ท่านจะไป นะฮะ ถ้าจะว่าไปมันก็จะเป็นเมือง ก็จะขอเปรียบเทียบให้ฟังว่า เหมือนอย่างเวลาที่เรา จุดเทียนนะครับ มีไฟ ไฟ ไฟที่ปลายเทียน เปลว เปลวไฟนะฮะ ถ้าเราเป่าเทียน ดับเทียน นะ ไฟหายไปไหน นะ มันมีอยู่นะ แต่มันหายไปแล้ว ท่านเปรียบไว้อย่างนั้นครับ สำหรับนิพพาน ทีนี้คนที่ทำผิด ผิดศีลนะครับ เป็นต้นว่าเป็นคนที่มีความ หลง นะฮะ ไม่รู้เรื่องรู้ราว นี่ก็ไปเกิดเป็น สัตว์เดรัจฉาน คนที่มีความละโมบโลภมากก็ไปเกิดเป็นเปรต นะฮะ ไปเกิดคนที่มีความโกรธนะฮะ เป็นที่อยู่เป็นเรือนเป็นเจ้าเรือนวันเถอะ ก็ ไปเกิดเป็นสัตว์นรก นะ อสุรกายอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นภพภูมิต่างๆเนี่ย มันขึ้นอยู่กับว่าคุณธรรมของคนคนนั้น เป็นยังไงก่อนที่จะตาย แล้วก็ จิตณขณะนั้นยึดมั่นอยู่ตรงนั้นก็ไปเกิดตามภพภูมิต่างๆ สิ่งที่จะทำให้เราไม่ต้องไป ตกอยู่ในทุคติภูมิ ก็คือเราจะต้องเตรียมตัวก่อนตาย การเตรียมตัวก่อนตายคือยังไง ก็คือการที่เรานั้นได้มา สร้าง สิ่งที่เป็น ความดีเอาไว้นะครับ สิ่งที่เป็นความดีเอาไว้ที่จะทำให้จิตใจของเรามั่นคงได้ ทำดีได้ตลอด ก็คือเรื่องของการทำสมาธิ เพราะว่าถ้าเผื่อว่าจิตเราเป็นสมาธิได้เนี่ยนะครับ มันจะควบคุมได้หมด ไม่ว่าจะเป็นการให้ทานก็เป็นเรื่องปกติ การรักษาศีลก็เป็นเรื่องปกติ ภาวนาก็เป็นเรื่องปกติ อันมีผลมาจากสมาธิคือความตั้งใจมั่นนี่เอง ท่านจะถนัดแนวไหนก็ทำไปเถอะครับ เพราะว่าสมาธินั้นถ้าเผื่อทำแล้วมันก็เป็นประโยชน์ทั้งนั้น ขอให้เป็นสัมมาสมาธิ สัมมาสมาธินั้นเป็นสมาธิที่ไม่ลึกจนเกินไป นะ ไม่ต้องเกินฌานสี่ ถ้าเป็นอรูปฌานอันนั้นมันจะเกินไปแล้ว เอาแค่รู้สึกตัวอยู่ ตรงนี้ต่างหากที่มันจะเป็นประโยชน์ เมื่อเราใช้คำบริกรรมพุทโธพุทโธหรือคำบริกรรมอื่นใด เรารู้รู้สึกตัวอยู่ เมื่อบริกรรมไปสักพักคำบริกรรมนั้นหายไป นะฮะเห็นลมหายใจลมหายใจจากลมหายใจหยาบก็ละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นในที่สุดลมหายใจก็หายไปอยู่กับตัวรู้มีความโล่งโปร่งใสแต่รู้สึกตัวอยู่อย่างนั้น อันนี้คือขั้นตอนของสมาธิที่มันจะไปเป็นอย่าง ท่านจะทำมาสายไหนก็จะเป็นอย่างนี้นะครับถ้าเผื่อว่าทำถึง นะ ถ้าเกิดว่า เราไปสงสัยอยู่แต่เบื้องต้นจะบริกรรมอย่างนี้ดีไหมสมาธิมันต้องทำอย่างนี้ไม่ใช่หรือ ก็สงสัยกันไปแต่ว่ามันไม่ได้เดินหน้าแต่ถ้าเผื่อว่าทำไปเรื่อยๆมันก็จะต้องมาถึงจุดนี้นะครับ พอมาถึงจุดที่ถึงตัวรู้ได้นี่เราก็จะมีที่พึ่งในทางจิตใจ นะ การที่จะมีที่พึ่งในทางจิตใจได้นี่ เหมือนกับเรามีบ้านเรือนอาศัยอยู่เนี่ยมันมีความสุขนะจะไปไหนต่อไหนมากลับมาบ้านก็ก็มีที่อยู่ เหมือนกันนะครับ เรามีสร้างที่พักพิงทางจิตใจได้มีความเครียดมีความวิตกกังวลกลุ้มอกกลุ้มใจเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็ ถึงเวลาก็กลับมาพักอยู่ในสมาธิอย่างนี้เป็นต้น นะ พอมาพักสมาธิแล้วเกิดมีพลังเราก็ไปทำงานใหม่ ก็อย่างเงี้ย ส่วนผู้ที่เขาไม่ได้ทำแบบนี้นะครับ ทำยังไงอะเมื่อเกิดความเครียดเกิดความวิตกกังวลก็ไปเสพสุรายาเสพติดบ้างพยายามไปเที่ยวพักผ่อนบ้างมันก็ได้ผลเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันค่อนข้างจะต้องมี เขาเรียกว่ามีสิ่ง ประกอบนะฮะมีตัวประกอบเยอะ แต่เรามาทำสมาธิเนี่ยไม่ต้องมีตัวประกอบเยอะนะ นึกจะทำสมาธิเมื่อไหร่แล้วก็ กำหนด พุทโธ กำหนดรู้ลมหายใจได้เลยอย่างนี้เป็นต้นนะครับคือว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันไม่ได้ยืนยาวอะไร นะฮะ หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบปี เดี๋ยวก็ตายนะ นะก่อนที่จะตายเนี่ยเราก็เตรียมตัวเอาไว้ ถ้าหากว่า เมื่อใกล้จะตายแล้วเราจะได้ไม่ไปเสียดายภายหลังว่าสิ่งนี้เราอยากจะทำ อยากจะรักษาศีลอยากจะเจริญภาวนาอยากจะทำสมาธิก็ทำไม่ได้อยากจะไปร่วมทำบุญกับเขาตอนนั้นก็ไม่ได้ทำ แต่ถ้าหากได้ทำไว้แล้วนะครับไม่ว่าจะมากจะน้อยก็ตาม ก็ถือว่าเราได้ มีการเริ่มต้นสะสมเอาไว้ สะสมไปทีละนิดทีละน้อยนะครับ ชาตินี้ไม่ได้บรรลุธรรมก็ไม่เป็นไรอย่าเพิ่งย่นย่อท้อถอย ชาติต่อๆไป กันนรกเอาไว้ก่อนนะฮะ เราก็ ค่อยๆไปสะสมใหม่ นะครับในที่สุดถึงที่สุดเนี่ย ทุกๆคนเนี่ยถ้าเกิดว่ามีหนทางเดินแบบนี้นะครับก็จะต้องไปสู่มรรคผลนิพพาน ไม่ต้องอื่นไกลครับแม้แต่พระเทวทัตนะครับ ซึ่งเป็นเหมือนกับศัตรูคู่แค้นของพระพุทธเจ้า ในตอนสุดท้ายเนี่ยสำนึกบาปได้ ตอนที่จะโดนธรณีสูบก็เอาคางเป็น เครื่องบูชาพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ทำนายว่าต่อไปเนี่ยพระเทวทัต นะจะได้บรรลุ ตรัสรู้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าในอนาคตดูสิครับขนาดคนที่ทำบาปขนาดนี้นะ หลังจากพระเทวทัตอธิษฐานจิตอย่างนั้นแล้วธรณีก็สูบ ตกนรกอเวจีไปนะ อันนี้เป็นเรื่องราวในพุทธกาล เพราะฉะนั้นพวกเราไม่ได้ทำบาปอะไรมากมาย ก็ พยายามสะสมคุณงามความดีเอาไว้ผมคิดว่าในที่สุดนะฮะเมื่อเราสะสมคุณงามความดีได้เราก็จะไปสู่มรรคผลนิพพานในอนาคต เพียงแต่ว่าเราอย่าย่นย่อท้อถอยนะครับ อย่าไปหยุด อย่าไปคิดว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของเรา เป็นหน้าที่ของคนเฒ่าคนแก่ที่ต้องไปวัดไปวา เวลานี้เนี่ยเรารู้หลักการของการปฏิบัติแล้วนะครับจะไปวัดก็ได้ทำบุญที่วัดก็ได้ที่บ้านก็ได้ อย่างทำบุญที่วัดเวลานี้เนี่ยวัดก็ต้องการเงินใช่ไหมครับเราก็โอนเงินไปทำบุญวัดไหนก็มีบัญชีโอนไปก็ได้ไม่ต้องไปที่วัดถ้าเผื่อไม่มีเวลา มีเวลาเราก็ไปซะ วัดส่วนใหญ่เขาก็มีโรงครัวก็ไปทำอาหารกันนะครับทำอาหารถวายพระ หรือวันไหนที่สะดวกเราก็ไปทำบุญเลี้ยงพระอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ผมคิดว่าเวลานี้เนี่ยการทำบุญทางออนไลน์นะครับสะดวกมาก ไม่ต้องไปตั้งตู้บริจาค วัดที่ตั้งตู้บริจาคเยอะๆนะฮะคนเอาเหรียญไปหยอด นะเอาเอาเงินไปหยอดสุดท้ายก็โดนโจรขโมยไป ก็เปลี่ยนใหม่ก็ดีนะครับแทนที่จะเอาตู้บริจาคไปตั้งที่วัดเนี่ยก็ ใส่เป็นบาร์โค้ดของธนาคาร ให้ชาวบ้านได้ทำบุญ จะ หนึ่งบาทห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทร้อยบาทถึงเท่าไหร่ก็ได้นะครับได้หมดแล้ว ให้ชาวบ้านไปไปที่วัดแต่ละแห่งก็ส่วนมากทุกคนมีโทรศัพท์มือถืออยู่แล้วก็ไปยิงบาร์โค้ดโอนเงินเข้าธนาคารไป ในลักษณะอย่างนี้ก็ไม่จำเป็นต้องมีตู้บริจาคให้เป็นที่กังวลนะครับ เป็นที่กังวลของพระที่ท่านดูแล อย่างแถวหัวหินเนี่ยนะฮะได้ยินข่าวอยู่เสมอที่ใกล้ทะเล ขี้ขโมยมันมาขโมยตู้บริจาคนะมันแกะเอาเงินทุบเอาเงินจากตู้บริจาคเสร็จแล้วก็ไปโยนลงทะเล วันดีคืนดีทะเลมันก็พัดตู้บริจาคลอยขึ้นฝั่งเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆนะครับ ก็เปลี่ยนแปลงวิธีการใหม่ตามยุคตามสมัยไป ในเรื่องของการบริจาคกับชาวพุทธนี่เป็นของคู่กันนะครับเพราะว่าการบริจาคคือการให้นี่เป็นการ ทำบุญขั้นต้นที่เรียกว่าง่ายที่สุดนะฮะ ทำไมถึงง่ายที่สุด ก็เพราะว่าจะเป็นคนดีคนไม่ดีเป็นใครก็แล้วแต่นะถ้ามีทรัพย์สินเนี่ยแบ่งปันกัน ได้ทำได้ นะฮะทำได้ทุกคน แต่ว่ารักษาศีลทำไม่ได้หมด ที่ขโมยมารักษาศีลไม่ได้นะ เพราะมันอาชีพขโมย ผิดศีลตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว แต่ขี้ขโมยยังให้ทานได้นะครับ ทีนี้แต่พอจะไปทำสมาธิ สมาธิกลับยากกว่า เพราะอะไรจึงยากกว่า เพราะว่าจิตมันจะไม่สงบนะฮะ คนเราโดยปกติปุถุชนคนทั่วไปเนี่ยจะทำอะไรถูกบ้างผิดบ้าง แล้วก็มีปัญหาต่างๆรุมเร้าเข้ามา เวลาทำสมาธิเองความคิดต่างๆ ที่เรียกว่าสังขารการปรุงแต่งมันก็จะแวบเข้ามา พอแวบเข้ามาเนี่ยจิตเราไม่มั่นคงพอ ยังไม่อยู่ในตัวรู้มันก็ตามไปคิดตรงนั้นนะครับ แต่ถ้าเผื่อเรารู้วิธีการเราดึงมาที่พุทโธเสียนะครับ หรืออยู่กับลมหายใจได้ไอ้เจ้าความคิดต่างๆเหล่านั้น มันก็จะค่อยๆหายไป ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ สวัสดีครับ